ไม้สักไม้มะค่าประดู่นะครับหรือว่าหายากๆหน่อยก็เป็นพยุงซึ่งมีราคาแพงแล้วก็เวลาขายเข้าไปเนี่ยราคาก็สูงมากเขาชั่งเป็นกิโลนะไม้พยุงเขาเชื่อว่าเป็นไม้มงคลราชวงศ์ชั้นสูงเขาใช้กันสีธรรมชาตินะฮะของไม้ประดู่สวัสดีครับทัพฟ้านะครับจาก เจ็ดเจ็ดเฟอร์นิเจอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะมาประมูลกันเป็นเฟอร์นิเจอร์สไตล์ไม้นะครับรวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ไม้สไตล์จีนนะครับมีเยอะแยะให้ดูมากมายเลยอ่าเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีไม้แบบไหนกันบ้างนะครับอ่า ล็อตเนี่ยเป็นไม้ไทยที่นิยมมาทำเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นไม้สักไม้มะค่าประดู่นะครับหรือว่าหายากๆหน่อยก็เป็นพยุงซึ่งมีราคาแพงนี่เริ่มต้นด้วยไม้สักเลยนะครับไม้สักนี่เป็นที่นิยมของไทยมากที่สุดไม้สักเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับที่มีลายสวยและก็มีมูลค่านะครับตัวไม้สักเนี่ยเวลาเราเอามาทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยลายเนี่ยมันจะชัดแล้วเวลาดึงสีเนี่ยจะสวยมากไม้สักนี่มันจะออกอมเหลืองนิดนึงแล้วแต่เราว่าจะไปย้อมสีอะไรแล้วก็ตัวไม้สักเนี่ยเวลายิ่งเก่าเนี่ยลายมันจะยิ่งชัดอ่าราคาก็จะสูงขึ้นกว่าตัวไม้ใหม่อ่าไม้สักเนี่ยเป็นไม้ที่แข็งแรงนะครับทนต่อสภาพอากาศไม่เกิดรานะครับเราก็ใช้กันไปยาวๆเลย วาง outdoor ตากแดดตากฝนปลวกไม่กินยกเว้นถ้ามันอยู่ในที่ความชื้นเนี่ยอ่าก็อาจจะกินได้พอเป็นไม้เนื้อแข็งก็เวลาโดนความชื้นมันก็จะอ่อนตัวตัวไม้สักเนี่ยก็เหมาะมาทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับบ้านเรานิยมใช้มากที่สุดเลยไม่ว่าเป็นโต๊ะเก้าอี้ตู้เสื้อผ้าแต่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นไม้สักอ่อนก็ค่อนข้างเยอะแต่ลายอาจจะสู้ไม้สักเก่าไม่ได้ไม้สักอ่อนเนี่ยไม้ยังไม่ได้โตเต็มวัยเวลาตัดมาเนี่ยเข้าเครื่องรีดเครื่องอบเนี่ยยังไม่ถึงนะเวลาเราเอามาทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะมันจะหดตัวอีกพูดง่ายๆว่าระยะเวลาเนี่ยมันยังไม่ได้นะลองสังเกตดูฮะว่าเฟอร์นิเจอร์สมัยใหม่บางทีทำไมไม้มันหดอ่ามาดูตัวนี้กันดีกว่าเป็นตั่งไม้สักนะครับอันนี้มาจากตึกมหานครนะครับตัวนี้เก่ามากเลยเนี่ยดูลายเขานี่สวยแล้วก็เป็นไม้สักทั้งตัวฮะนี่เขาวางตากแดดตากฝนไว้นานแล้วเหมือนกันนะครับก็ยังสภาพสวยอยู่นะเดี๋ยวให้ดูรูปตอนที่อยู่หน้างานนี่เขาวางไว้สวยมากจริงๆตัวไม้สักเนี่ยถ้าเป็นเนื้อไม้เนี่ยจะออกเป็นสีออกเหลืองๆนิดนึงฮะแต่ตัวเนี่ยเขาทำสีแดงมาเป็นงานสไตล์เขาแต่ว่าเวลาขัดออกมาเนี่ยมันก็จะออกเนื้ออมเหลืองอันนี้ตัวไม้สักอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตั่งแกะลายขาคูนะครับเนี่ยตัวท็อปเนี่ยเขาก็แกะลายรอบตัวเลยตัวนี้ย้อมสีน้ำตาลเขาจะดึงสีเข้มขึ้นมานิดนึงนะฮะเนี่ยมันจะเห็นลายเด่นชัดเลยนะฮะซึ่งลายไม้เนี่ยมันจะสวยนะไปดูตัวนี้ดีกว่าเป็นเก้าอี้โยกตัวนี้ก็เป็นไม้สักนะตัวนี้นั่งสบายมากเลยนะครับเป็นงานเก่านี่ดูบอบบางมากเลยแต่แข็งแรงมากเลยนี่น้ำหนักเป็นร้อยโลนั่งสบายนะฮะตัวนี้โอ้โหลายก็สวยชัดเจนนะครับเพราะเวลางานเก่าๆเนี่ยลายขึ้นเนี่ยลายมันจะขึ้นเป็นริ้ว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 สวยเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นงานไม้สักเหมือนกันนะครับเป็นงานออกไปทางยุโรปเป็นเบาะหนังเทียมนะครับดึงดุมอ่าแล้วก็ตอกหมุดรอบตัวงานพวกนี้เวลาแกะนี่ก็แกะค่อนข้างยากนิดนึงต้องใช้ช่างมีฝีมืองานสไตล์หลุยอ่ะเขาจะใช้ไม้สักเพราะไม้มันไม่ได้แข็งมากเวลาดัดหรือว่า แกะลายเนี่ยมันจะง่ายอ่าถ้าเป็นพวกไม้ประดู่หรือว่าไม้พยุงเนี่ยมันจะแข็งไม้มะค่าก็ทำได้แต่มันจะทำยากกว่าซึ่งน้อยที่เจอส่วนมากจะเจอเป็นไม้สักถัดไปที่เขานิยมกันก็จะเป็นไม้มะค่านะครับไม้มะค่าเนี่ยเขาก็นิยมเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์แต่ว่าเป็นเรียบๆอ่าไม่ว่าจะเป็นตั่งโต๊ะอาหารหรือว่าตู้นะครับตัวไม้มะค่าเนี่ยอ่าราคาก็จะถูกกว่าไม้สักนะครับตัวไม้มะค่าเนี่ยเวลามันทำเนี่ยมันจะจะเด่นตรงสีออกสีแดงๆอมแดงนิดนึงนะฮะเวลาทำลายก็จะเห็นชัดเจนอ่าไม้อีกประเภทหนึ่งที่นิยมของบ้านเรานะครับก็จะเป็นไม้ประดู่ไม้ประดู่เนี่ยเออจริงๆก็นิยมหลายประเทศนะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าจีนฮะเขาก็จะมาทำเฟอร์นิเจอร์ตัวเนี้ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ฝังมุกนะครับไม้ประดู่เนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ยคือจะแข็งแรงมากฮะแล้วก็ไม่ค่อยหดตัวไม้เป็นไม้เนื้อแข็งแข็งกว่าไม้สักไม้มะค่าอ่าเขาก็เลยจะเอามาทำฝังมุกกันไม้ประดู่เนี่ยสีเขาอ่ะออกจะเข้มนิดนึงฮะส่วนมากเขาก็จะมาย้อมสีกันออกเกือบดำแหละตัวเนื้อไม้จริงๆอ่ะก็ออกสีแดงเข้มๆอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวเนื้อไม้โต๊ะอาหารตัวเนี้ยนะครับก็เป็นไม้ประดู่นะลายค่อนข้างชัดเจนสวยเลยนี่เขาก็ฝังมุกตรงหน้าท็อปโต๊ะตัวเนี้ยคือเป็นเนื้อไม้เลยไม่ได้ย้อมสีเข้มอันนี้คือสีธรรมชาติของเขาอ่าก็จะเป็นสีนี้ดูอย่างลายตรงตรงนั้นใช่อันนี้คือย้อมสีธรรมชาตินะฮะของไม้ประดู่อย่างตัวเนี้ยโอ้โหขานี่เป็นไม้ท่อนเลยนะไม่ได้ต่อเป็นไม้เต็มพอเป็นไม้เต็มเนี่ยอายุของมันเนี่ยค่อนข้างแก่ฮะต้นลำต้นก็ต้องใหญ่นี่ลำต้นนี้เกินร้อยปี แล้วก็ไม้ประดู่เนี่ยมันแข็งมันเอามาแกะลายค่อนข้างยากอ่าคนแกะต้องชำนาญและเก่งต้องมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะช่างบางคนเนี่ยบอกว่าเสียใบแกะเนี่ยประมาณ สามสิบสี่สิบ ใบอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มใช้เวลาทำนานในการทำเฟอร์นิเจอร์พวกนี้อ่าอีกตัวไม้ที่นิยมกันในบ้านเรานะครับจะเป็นไม้พยุงฮะที่ลวดลายเนี่ยโอ้โหสวยงามมากฮะเนี่ยลายของมันเนี่ยมันจะแบ่งสีเป็นชั้นๆได้เลยนะครับซึ่งไม้พยุงเนี่ยปกติมันจะเป็นลายออกจะเป็นสีดำนิดนึงลำดำสลับสีขาวไม้พยุงเนี่ยซึ่งมีราคาสูงมากในบ้านเรานะครับที่ราคามันสูงเนี่ยมันเป็นไม้ที่โตช้ากว่าจะโตหรือว่าลำต้นใหญ่เนี่ยบางทีร้อยปีเนี่ยต้นยังเล็กนิดเดียวเองและค่อนข้างหายากนะครับตัวเนื้อไม้พยุงเนี่ยมันจะเป็นออกสีแดงหรือว่าอมม่วงนะครับออกไปค่อนข้างดำเลยเนื้อของเขาเนี่ยก็จะละเอียดและก็เหนียวแข็งแรงและมีความเงาในตัวนะเออเคลือบเงานิดเดียวก็ขึ้นแล้วฮะบางทีอย่างไม้ตัวอื่นเนี่ยบางทีก็ต้องเคลือบหลายรอบกว่าความเงาความสวยมันจะขึ้นชัดส่วนตัวไม้พยุงเนี่ยแค่เคลือบบางๆลายก็สวยเด่นชัดเจนมากเลยไม้ก็เลยมีราคาค่อนข้างแพงตัวเนี้ยก็เป็นตั่งนะครับเป็นเก้าอี้นั่งฝังมุกฝังมุกสลับมุกไฟนะครับไม่ใช่มุกไฟทั้งตัวตัวเนี้ยมันจะเป็นงานค่อนข้างสวยและก็ปานีตนะครับอ่าในการแกะสลักหรือว่าฝังมุกเข้าไป ที่จีนเนี่ยนิยมใช้กันมากเอาไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าถ้วยชานะครับล่าสุดสิบกว่าปีก่อนเนี่ยเขาลื้อราชวังมาเขาก็เจอแต่เป็นไม้พยุงเกือบทั้งหมดเลยพวกเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างโต๊ะอย่างเงี้ยครับอ่าตอนนี้ก็เลยเป็นที่นิยมทางนู้นมากที่บ้านเราก็เลยโดนลักลอบตัดไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เวลาขายเข้าไปเนี่ยราคาก็สูงมากเขาชั่งเป็นกิโลนะไม้พยุงเพราะทางคนจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นไม้มงคลราชวงศ์ชั้นสูงเขาใช้กันตอนนี้ที่จีนก็มีเท่าไหร่ก็เอาหมดราคาก็เลยสูงมากเฟอร์นิเจอร์ไม้พวกเนี้ยก่อนเข้าประมูลเนี่ยทางร้านเนี่ยจะมีการทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดฝุ่นขัดหน้าเก็บสีให้ก่อนอ่าอย่างต่างตัวเนี่ยนะครับมันก็มีร่องรอยการใช้งานอ่าเนื่องจากอายุค่อนข้างเยอะหรือว่ามีรอยจากการขนย้ายเบื้องต้นเนี่ยทางร้านก็จะไปเก็บสีให้เรียบร้อยก่อนส่งถึงมือลูกค้าอย่างถ้าเป็นโซฟาเบาะหนังอย่างเงี้ยอ่าทางร้านก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ลงแว็กให้นะฮะมันจะเงาอ่าเป็นเงาสวยครับอ่าซึ่งลูกค้าเวลาใช้ตัวโซฟาที่เป็นเบาะหนังพยายามลงแว็กจริงๆประมาณสองเดือนครั้งก็ได้ฮะเอ่อเพื่อถนอมผิวของตัวหนังตัวหนังเนี่ยมันจะเงาและสภาพดีอยู่เสมอส่วนเป็นเฟอร์นิเจอร์เบาะผ้าเนี่ยทางร้านก็จะซักตากแดดใช้เครื่องตัวซักนะครับเพื่อให้ฝุ่นข้างในเนี่ยออกมาให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ให้ลูกค้าได้พร้อมใช้งานก็ไม่ใช่แค่ของประมูลนะครับที่ทางร้านจะทำความสะอาดเก็บงานให้นะฮะของหน้าร้านทุกชิ้นเนี่ยเวลาทางร้านจัดส่งลูกค้าเนี่ยเราจะเช็คก่อนอ่าแล้วก็ทำความสะอาดให้อย่างดีนะครับของทุกชิ้นที่ออกจากร้านเพื่อให้ลูกค้าได้ของไปในสภาพที่สมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับของมือสองเนี่ยส่วนมากอ่ะมันจะมีตำหนิอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอันไหนที่ทางร้านเก็บให้ได้เนี่ยทางร้านก็จะเก็บให้เบื้องต้นนะครับตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะไม่ได้เนียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนของใหม่ของเฟอร์นิเจอร์บางอย่างเนี่ยมันก็เป็นความเก่าคลาสสิกของตัวเฟอร์นิเจอร์มันเองทางร้านอย่างตั่งตัวเนี้ยทางร้านก็ไม่ได้ทำสีอะไรใหม่เพราะสีมันเก่าสวยของมันอยู่แล้วถ้าบางทีเราไปทำสีหรือว่าไปตกแต่งอะไรเยอะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขาดความคลาสสิกกลายเป็นของใหม่ไปเลยของประมูลล็อตเนี่ยก็ยังมีงานไม้อีกเพียบเลยนะครับฝากลูกค้าติดตามเข้ามาดูมาเลือกชมได้นะครับแล้วก็มาร่วมสนุกกันฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สับตะไคร้ Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับฝากร้าน เจ็ดเจ็ดเจ็ด เฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ